ตอนนี้เราก็ดัดเพลาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับทำการดัดให้เที่ยงตรง นะครับ แล้วก็ดามเสื้อเพลาด้วยนะฮะ เสื้อเพลาก็คือจะเราจะดามล่างนะครับนี่ดามล่างประมาณนี้เลย ดามยาวมาเลยนะครับยาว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 มาสุดนี่เลย ลำนี้เพลาเขามีแอ่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะ คดนิดหน่อยเราก็ทำการดามให้ก่อนแล้วก็ดัดให้เรียบร้อยนะครับซึ่งจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเสื้อเพลานะครับลำนี้เขาเพลาเขากินยางมากเลยอันนี้ลองดูข้างนี้นิดนึง เราก็จะดัด แล้วก็ดามให้เรียบร้อยเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเสื้อเพลาด้วยนะครับ นี่ฮะ ค่อนข้างให้เป๊ะที่สุดนะครับ โอเคเกี่ยวกับเรื่องดามนะครับเราดามก็จะดามล่างนะครับที่เราไม่ดามบนดามล่างเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดดามบนดามล่างเนี่ยตัวเพลาเรามันจะใหญ่ขึ้นการรับน้ำหนักตรงนี้หรือว่าจุดยืดหยุ่นตรงนี้จะเหลือน้อยลงดังนั้นถามว่าดาม ข้างล่างอย่างเดียวโอเคไหมซึ่งก็ดีกว่าของเดิมที่ไม่ได้ดามเลยนะครับถ้าของเดิมไม่ได้ดามเลยเนี่ยนะฮะโอกาสคดของตัวเสื้อเพลาก็จะมีสูงกว่าดังนั้นเราดามล่างอย่างเดียวก็โอเคแล้วครับแต่ถ้าลูกค้าอยากจะให้ดามบนดามล่างก็ได้นะครับเราทำให้ได้หมดนะครับโอเคอ่ะตอนนี้ก็จบไปครับเดี๋ยวเอาไปประกอบรถนะครับใส่รถเรียบร้อย